ก็ Space Shuttle No. 8 นะครับผมก็จะเป็นเอเชียทัวร์ที่เราไปกันทั้งหมด 6 เมืองนะฮะก็จริงๆเราเคยแบบ เกริ่นมาหลายรอบแล้ว มันก็จะมีจำนวนแบบต่างออกไปหลายครั้งนะฮะก็ตอนนี้ก็สรุปมาแล้วฮะก็จะเป็น 6 เมืองนี้นะครับผมแล้วก็ <coughs> จะเป็นทัวร์หนึ่งที่เราได้ไปแบบ เล่นที่เป็นแบบโชว์ของตัวเองจริงๆอะในเมืองแต่ละเมืองจริงๆ แล้วก็เป็นโชว์ที่ดีไซน์มาในแต่ละเมืองจริง ๆอะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ จะเป็นโชว์ที่คอนเซ็ปต์เดียวกับ อัลบั้มที่ใกล้จะปล่อยด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะลิงก์กันหมด
อืมอย่างหกเมือง
ทำไมเลือกของเมืองนี้มา
อืม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่า คือในหลาย ๆ เมืองเราก็เคยไปมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วหลาย ๆ เมืองเราก็ยังไม่เคยไปแต่มันอยู่ใกล้ ๆ กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าบางครั้งตอนผมไปที่แบบWorld
อ่า
Tour ตอน KinnPorsche อะไรเงี้ยเราก็ได้ไปแตะๆมาบ้างแต่มันไม่ใช่ทัวร์เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอยากจะไปแบบแต่ละเมืองด้วยทัวร์ของเราเองในโชว์ของเราเอง
อ่า อ่า
เราคัดด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
มันแตกต่างกันไหมอะคะแต่ละที่มันแบบ
แต่ละเมืองคือ
อืม
เหมือนกันหรือว่าต้องมีความ
ผมว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมี energy ที่ต่างกันอยู่แล้วเขาจะมี
อืม
energy ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ จากที่สัมผัสคราวที่แล้วอ่ะก็เขาก็จะมี energy นะบาง เมืองเขาก็จะมีความแบบ enjoy แบบเงียบๆบางเมืองก็จะมีความแบบครึกครื้นกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แต่ละเมืองก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็
อืม อ่า
สนุกอ่ะมันมีเสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย
แสดงว่าแต่ละเมืองจะต้องมีโชว์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ผมปกติผมเวลาไปโชว์แต่ละเมืองผมจะมี แบบบางเพลงอยู่แล้วที่ร้องต่างออกไป
อืม
มันอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นหูหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราแบบเหมือน
อืม
connect กันอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีอะไรแบบ
line up ที่มันจะเลือกขึ้นมาเพื่อมันจะไปลิงก์กับอัลบั้มของเราจะเป็นยังไงครับเจฟ
จริงๆความ connect กันระหว่างอัลบั้มกับทัวร์มันคืออยู่ในเรื่องของคอนเซ็ปต์
อืม
Space Shuttle No. 8 อะไรเงี้ยที่แบบถ้าสมมุติว่าใครได้เห็นตัว trailer ไปจะแบบถ้าไปแกะดูอะในแต่ละ piece อะมันคือ element บางอย่างที่ผมใส่เข้ามา
ที่เราแอบใส่ไว้
ใช่อย่างเห็นค้อนเปื้อนเลือด
แอบใส่
อ่า
อ่า
เราจะเห็น ตัว Sunshine ที่ปรากฏตัวในดูอะไรเงี้ยซึ่งแต่ในนั้นมันก็จะมี subtext แล้วก็จริงๆมีเรื่องราวที่ ซับซ้อนแล้วก็ ถ้าเขียนออกมาเป็นหนังสือก็คือมันจะเป็นแบบเยอะอยู่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ทำไมละเอียดลอในการ สร้างคอนเซ็ปต์มันนะเจฟ
ผมรู้สึกว่า มันเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเนาะผมรอมา10 ปีเพื่อจะได้ออกอัลบั้มนี้แล้วก็ได้มีทัวร์นี้อะไรเงี้ยผมอยากทำให้ทุกอย่างมันไม่ได้ผ่านไปผ่านไปอ่ะมันต้องมีแบบ คอนเซปต์ของมันที่ connect กันแล้วเราทุ่มทั้งหมดให้กับมันในแต่ละชิ้นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง connect กันทุกอย่างต้องเป็นแบบ masterpiece ในทุกๆอันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้ดีไซน์เองป่ะคะ
เจฟลง
ใช่ครับใช่
ได้ทุกอย่าง
เจฟลงมือทุกขั้นตอนเลยสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ ใช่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 ผม ผมชอบคือถ้าสมมุติว่าเราคุยให้คนอื่นฟังอะบางทีเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะไรเงี้ยเราต้องบางทีผมเขียนออกมาเป็นเรื่องทั้งหมดเลย แล้วก็คุยอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าบางอย่างอย่าง visual อะไรบางอย่างที่บางทีเขาต้องเอาจากเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่เขาจะแบบเข้าใจได้เลยอะไรเงี้ยเราต้องเล่าแล้วก็ถ่ายทอดทุกอย่างที่เรามีในหัวให้มันเกิดมาเป็นภาพให้ได้
แล้ววันนี้ภาพทุกอย่างมันชัดเจน
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของตัวเจฟเอง
แต่ผมตื่นเต้นมากเลยนะ
อืม
ผมนี่เป็นทัวร์ที่เรียกว่าเป็นทัวร์ของตัวเองที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยทำมาแล้วก็เป็นทัวร์หนึ่งที่เราก็จะต้องดีไซน์ทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับความเป็นคอนเซปต์ครั้งนี้แล้วเป็น
ดีไซน์สวย
Life on Saturn มันคือการที่แบบเหมือนเป็น take off
อืม
take off ไปที่ดวงดาวเสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นความเป็นแบบตั้งแต่เด็กจนโต จนปัจจุบันอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อน อนาคตมันคือสิ่งที่ไม่รู้มันคือ Saturn to unknown อะไรเงี้ย ถ้าเห็นในตั๋วใน trailer ก็จะเขียนว่า Saturn to unknown อะไรเงี้ย ก็คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในทัวร์อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้สึกชอบที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
ก็คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
เปิดเริ่มเปิดเมืองแรกเริ่มเปิดโชว์แรกที่ประเทศไหนอะพี่เจฟ
ถ้าผมจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นไทเป
ไทเปก่อนเลยแต่จะมาปิดที่เมืองไทย
ใช่ใช่ จะไปปิดทีมไทย
เมืองไทยจะมีความพิเศษแตกต่างจากเมืองอื่นไหมฮะ
มาปิดที่กรุงเทพครับผม
อ่ะกรุงเทพอ่ะ
มาปิดที่กรุงเทพ <coughs> ก็จะมีด้วยความ capacity มันอะมันจะเป็น capacity ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุด
ข้างใน ยังไม่ได้บอก
แล้วก็
ยังไม่ได้ถามนางบอกแล้วยังไม่เห็น
มันจะเป็นการดีไซน์โชว์ในแต่ละอันอาจจะมีเพลงที่เยอะกว่า
ปี เดี๋ยวถาม
ที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่production เราสามารถเพราะมันเป็นบ้านเมืองเราเนาะ
อืม
อ่าฮะ
เราก็จะ
ก็ดึงมาได้
ได้เต็มที่หน่อย
ใช่ใช่ก็จะแบบดึงมาได้ง่ายอะไรเงี้ย
อาจจะปิดสมความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มันเป็นก้าวแรกไหม
อะไรนะครับ
ปิดสมความยิ่งใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
เออระยะเวลาในการทำทัวร์ในครั้งนี้ของเจฟอะค่ะมันนานยาวนานขนาดไหน
ประมาณ 2 เดือนครับ2 เดือนใช่ใช่ใช่
2 เดือน
ก็แทบไม่ได้พักเลยนะ
ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้พัก
ไม่มี
<laughs> ก็ผมชินแล้ว
2 เดือนนี้เราจะ
ครับผม
plan ยังไงฮะในการทำทั้งหมด
จริงๆอ่ะมันต้อง plan ล่วงหน้าแหละครับแล้วว่าเพราะว่าจริง
อือฮึ
ๆ สิ่งหนึ่งที่ challenge มาก ๆ เลยก็คือ ช่วงระยะเวลาที่กุมภาไม่ใช่December กับ January อะ
อ่า
ก็คือธันวากับมกราผมต้องถ่ายหนัง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ challenge ตรงว่าผมต้องมีเวลาซ้อมมีเวลาให้กับทัวร์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ในเวลาที่ถ่ายหนังก็จะต้อง back and forth กับทีมเรื่องของโชว์ต่างๆทั้งหมดด้วย
ก็โหดอยู่นะ
โหดมากครับ
มันมากเลยถือว่าเป็นก้าวแรกเลยไหมเพราะเราเคยบอกว่าเราอยากมี
ครับผม
world tour ตอนนี้มันเป็นเอเชียทัวร์แรก
ใช่ใช่ ใช่ผมว่านี่เป็น step ที่ 2 แล้ว เพราะว่าครั้งแรก
คือเรา
Life on Saturn มันคืออันหนึ่ง
ขึ้นไปไหล
อันนี้คืออันสอง
อ่ะ เออ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ก้าวถึงตรงนั้น แต่ว่าเรา plan ว่าอาจจะมีแบบ เพราะเราเป็นหลายประเทศมาแล้วอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบบราซิลอะไรเงี้ยที่เราไปมาอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า ในประเทศที่อยู่ฝั่งตอนที่เป็นแบบไกลๆอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเออถ้าสมมติว่าเรามี world tour จริงๆเราก็อยากจะไป
เรื่องโชว์คงไม่น่าห่วงเหมือนกันเรื่องของ costume ต่างๆของตัวเจฟด้วยแฟนๆก็คาด
เออตัวเจเจเป็นยังไง
แฟชั่นใด
แฟชั่นคาดหวัง
ผมอาจจะไม่มีชุดเลยก็ได้นะครับ
แฟนๆคาดหวัง โอ้
โอ
ๆอุ้ย
้
ได้เหรอดีนะ
ได้ ได้นะพี่ไม่ติดนะ
พี่ติดมาเถอะ
อ่ะจริงๆเราเรื่องไปลงลึกไปถึงเรื่องของ
แฟชั่น
แฟชั่นด้วยเลยไหมฮะ
ก็จริงๆ คือแฟชั่นเป็น element หนึ่งในตัวของผมอยู่แล้วในทุก MV จะมีความเป็นแฟชั่นอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะเรื่อง costume ไม่ต้องห่วงเลยครับมันก็จะมีแล้วแต่ผมว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมอะคือเรื่องของโชว์มากกว่า ที่จะทำยังไงให้มันต่างจากเป็นสิ่งที่แบบทุกคนเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วสอดคล้องกับอัลบั้มด้วย
อย่างในโชว์ใน world tour ครั้งนี้จะมีเพลงใหม่หรือว่าอะไรออกมามั้งไหมฮะ
มันจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยนั่นแหละครับก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยิน
อ่าฮะ
บางเพลงไม่ได้มี MV ด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
อืม
เฉยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากจะปล่อยให้มันก่อนที่เราจะออกไปทัวร์เพราะว่าเขาจะได้ฝึกร้องครับ
อ่า
อัลบั้มเป็นยังไงบ้าง
อัลบั้มนี้มันมีกี่เพลงยังไง
อันนี้เป็นตัวแทนพี่ขาวครับ <laughs> มาทวงงาน <laughs> ก็ตอนนี้เพลงที่ 9 แล้วเพลงที่ 9
เพลงที่9แล้ว
ผมเพิ่งส่ง demo ไปเมื่อวานเพลงที่ 9เหลืออีกประมาณ 3 เพลง
อ๋อ
ก็พยายามเร่งอยู่พยายามเร่งอยู่
11เพลง
ปล่อยหมดก่อนเปิดแบบเปิดก่อนทัวร์แน่นอน
ได้ถ้าสมมติว่าปล่อยไม่หมดไม่อัลบั้มไม่ทัน ผมแอบปล่อยเอง
ไม่เราจะต้องออกเป็นอัลบั้มก่อนเลยไหมที่เป็นเปิดอัลบั้มก่อนเลย
จริงๆ อยากให้มันออกมาเป็นอัลบั้มเลยเพราะว่ามันจะเป็นภาพเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยทั้งตัวทัวร์แล้วก็ทั้งอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ย
อัลบั้มนี้ประกอบด้วยเพลงไทยกี่เพลงเพลงสากลกี่เพลงอะเจฟ
โอ้ผมบอกถึงขนาดนั้นไม่ได้แต่จะมีทั้งหมด 12 เพลง
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี Eng version ของแต่ละเพลงด้วยที่ไม่ได้รวมใน 12 เพลง
เพลง
กว่าจะมาเป็นทัวร์คอนเสิร์ตค่ะเส้นทาง 10 ปีอะไรเป็นแรงผลักดันให้แบบเจฟเดินทางถึงจุดนี้ได้คะ
จริงๆ น่าแปลกมากที่ผมอ่ะคือไร้แก่นสารมากใน 10 ปีนี้ คือผมว่าทำไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแบบทำอะไรให้สำเร็จเลย แค่รู้สึกว่าผมชอบร้องเพลง แล้วผมชอบแบบคอนเสิร์ตผมแบบบางทีแบบชอบ produce เพลงอ่ะชอบทำไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มันก็เหมือนแบบสิ่งที่มันระหว่างทางมากกว่าที่มัน inspire ผมแบบอย่างเช่นแบบ ตอนที่ผมจำได้ว่ามัน1ปีก่อนหน้าเนี้ยเพลงมันเลยแบบผมได้เห็นคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเออเราหายจากซึมเศร้าเลยอ่ะเพราะว่าเราฟังเพลงหรือว่าเรานอนไม่หลับมาเลยเป็นปีแล้วเราฟังเพลงแล้วเรานอนหลับอะไรเงี้ยเอออะไรพวกเนี้ยมันเป็น element ที่ทำให้ผมอ่ะกลายเป็นว่ามี purpose ในการทำงานเฉยเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากทำอาชีพนี้เพราะเราอยากให้คนที่เขาได้ฟังงานเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้นหรือว่ามีชีวิตที่แบบมีความสุขขึ้นอย่างน้อยนิดนึงอะไรเงี้ย
มีอะไรไหมให้เขาฝาก
ฝากแฟนค่ะสำหรับทัวร์ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็นะฮะก็เป็นทัวร์ที่เป็นแบบว่าเรียกว่าใหญ่ที่สุดของผมเลย แล้วก็เราไปกันด้วยกัน6เมืองนะฮะเป็นถ้าใครอยู่ใกล้ๆตรงไหนก็แวะมาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นทัวร์ที่เราแบบดีไซน์ทุกๆอย่างให้มันสอดคล้องแบบมันจะมีdetail ในทุกๆอย่างจริง แล้วก็เชื่อเลยว่าเป็นโชว์ที่แบบผมอะอยากให้มันเป็น masterpiece ในทุกช่วงของโชว์เพราะฉะนั้นอะจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้น แล้วก็น่าติดตามแน่นอนครับผม ก็จะมี
คือลงประกวด
การขายที่มันแยกกันนิดนึงก็ต้องอาจจะต้องติดตามนิดนึงว่าเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยจะไปขายอยู่ที่วันที่ 31แต่จะมี presale วันที่ 29 มกรานะครับ31 มกราแล้วก็ที่อื่นเนี่ยจะผมถ้าเริ่มขายจริงๆเนี่ยจะเป็นวันที่
ร้องดี
ที่
อะไรสักอย่าง
วันที่7ธันวาครับผมที่เมืองอื่นจะเป็นวันที่7ธันวาครับผม
จับจองตั๋วได้ทางไหน
ได้ทาง Live Nation Thai Ticket Major หรือเปล่า
เออ ประมาณนั้นแหละเจฟ
<laughs> อย่าถามผมเลยผมงง
ติดตามช่องทางของเจฟแล้วกันเนาะ
นะครับ
อ่าโอเค
เจฟอ่ะคนไทยคนแรกที่จีนกับ
เออ
รางวัลครับ
รางวัล ไปคว้ามาสองรางวัลเลย
ก็ ผมไม่คิดว่าผมจะมาอยู่จนถึง
อืม
ตอนจบเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆผม คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคอนเซปต์รายการตอนแรกมันเป็นยังไงอะเราไปโดยที่แบบผมก็ช็อกไปตั้งแต่ตอนที่คุยกับ
อ่าฮะ
director แล้วว่าแบบมันไม่มีเพลงสากลแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเราแบบกะเราแบบจะแบบมาลอง เขาเรียกอะไรอะให้เขาได้เห็นงานศิลป์ของเราอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าพอเข้าไปปุ๊บมันก็กลายเป็นงานศิลป์เราแต่ในแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนผมก็ไม่เคยเห็นเป็นภาษาจีนเป็นการเต้นเป็นการแสดงละครเวทีภาษาจีน
อืม
ต้องร้องไห้ไปด้วยขณะที่ต้องยิ้มแล้วก็ต้องร้องภาษาจีน
อ่า
โหมันแบบ challenge ตัวเองมาก
แล้ว แล้วใครเป็นคนชวนเราใครมาตัดสินใจไปยังไงไปร่วมโปรเจกต์นี้ได้ยังไงเจฟ
คือผมงงชีวิตมากผมว่า มัน <laughs> คือเขาชวนผมมาโดยที่ผมก็ดูแบบไป2เทปไปดูแบบดูแค่โชว์อะไรเงี้ยเฮ้ยเขาโชว์อลังการมากเลย
อ่า
อืม
เป็นเวทีหนึ่งที่เรียกว่า top 3ของจีนเลยที่ว่าใหญ่ top 3แล้วก็ เฮ้ยทำไมเขาโชว์แบบยิ่งใหญ่จังเลยอยากจะไปแบบไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็มีเตือนๆมาบ้างว่าอย่าลืมเรียนภาษาจีนไปนะอะไรเงี้ย
อ่า
พอไปถึงปุ๊บโอ้โห ก็คือผมก็คือเป็น คนไทยที่พูดภาษาจีนไม่ได้และ connect ไม่ได้แล้ว ดันไปเป็นกัปตันทีมอีก
อ่า
มันยิ่งแบบว่า challenge ไปใหญ่เลยอะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษช่วยเราได้บ้างไหมฮะ
ภาษาอังกฤษช่วยเราได้ในเวลาหนึ่ง
อ่า
<laughs> แต่บางทีเวลาคุยกับ director เขาก็พูดภาษาแบบอังกฤษไม่ได้คล่องมากอะไรเงี้ยหรือว่าลูกทีมอะไรเงี้ยที่ไม่ได้คล่องมากอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ภาษาจีนแบบงูปลาปลาของผมในการสื่อสารไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่มีล่ามไม่มีล่ามเป็นตัวช่วยเลยเหรอ
เราก็สื่อ เออ
มีแค่ตัวแปลที่เป็นแบบแปลให้ฟังแต่จะสื่อสารก็ออกไปนั้นไม่มี
อ๋อ ต้องเป็น ต้องเป็นอ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมีผมจะเก่งในเรื่องของ physical language มาก
อ่าภาษาใบ้
ใช่
ภาษามืออย่างเงี้ย
เพราะ
ภาษามือ
ภาษา
ใช่แบบเห่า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 ตลอด
อ่า อ่า
เอาไว้ก่อน
<laughs> ผมเห่าตลอด
มันโหดไหมแต่ละด่านที่ในการแข่งขันคุณเจฟ
โหดมากคือผมนึกว่ารอบเต้นนี่คือโหดสุดแล้วมันจะไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วรอบต่อไปละครเวทีจีนที่เป็นแบบร้องภาษาจีนเราต้องจำ
อืม อืม
blocking แล้วผมว่าคือยากคือตรงที่ว่า blocking เปลี่ยนทุกวัน
อ๋อ
สมมุติว่าอันนี้แบบลุกไปเล่นเวทีแล้วมันแบบยังใหญ่ไม่พอเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปทำตรงนี้นะแล้วผมอ่ะผมต้องจำเนื้อเพลงที่มันเพิ่งเพิ่มมาด้วยแล้วก็บอกกับ blocking บอกอะไรเงี้ยยากมากจริงๆอันนี้เป็นอะไรที่ challenge ที่สุดและเหนื่อยที่สุดในชีวิตที่ครั้งหนึ่งที่เคยทำเพราะว่ามันต้องบินไปบินกลับอะไรเงี้ย
ภูมิใจไหมฮะกับสองรางวัลที่ได้มา
ภูมิใจมากเลยนะแล้วก็แต่สิ่งที่ภูมิใจมากกว่าคือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แบบไปอยู่กับเพื่อนๆแบบ30กว่าคนอะไรเงี้ย ในที่แบบได้ relationship จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอเราโตขึ้นอ่ะเราก็จะไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบมัธยมที่อยู่กับเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยเหมือนครั้งนี้มันได้กลับไปเป็นเด็กมัธยมอีกครั้งที่แบบอยู่กับเพื่อนๆได้ bonding ได้แบบมีเพื่อนจริงๆอะไรเงี้ยคือตอนนี้รู้สึกว่าไปเมืองจีนก็คือมีเพื่อนอยู่ทุกเมืองเลยอ่ะ
อืม
อ๋อแสดงได้เพื่อนคนจีนมาเยอะ
ใช่ คือแบบเพราะไปตรงนี้ก็คือสามารถโทรหาคนนี้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันอบอุ่นมากเลยอะไรเงี้ยแล้วว่าคือคุณตาผมอะเป็นคนจีนที่มาที่ไทยตั้งแต่เด็กแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสไปกลับไปที่จีน
เออ
แล้วเขาก็เสียชีวิตที่ไทยอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันเอาความฝันของคุณตากลับไปที่จีนใช่
โอ้ตามไป
การไปครั้งนี้ถือว่าภาคภูมิใจแล้วยังมีฐานแฟนคลับของที่โน่น
ครับ
ที่
เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ใช่ใช่เออผมก็เขาเข้ามาทุกรอบเลยนะเพราะว่าจริงๆบางทีเขาอยู่คนละเมือง
อืม อืม
คือไปถ่ายที่ฉางชาแต่บางทีเขาอยู่ปักกิ่งนู่นอยู่นี่นั่นมั่งเราการที่บินมาคือมันก็ต้องมีเงินอะไรเงี้ยที่ต้องมา support ตรงนี้แต่เขามาทุกรอบเลยทุกครั้งที่ไปมีคนมารับที่ airport ทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ขากลับก็มีคนมาส่งทุกครั้งอะไรเงี้ย
เออ
ก็ขอบคุณจริงมันเป็นอะไรที่แบบ
ขอบคุณนะ
ตื้นตันมาก
ไปรอบหน้าสนามบินแตกแล้วนะคะ
เออ
คุณเจฟ
เอาไหมอ่ะกระเบื้องมัน
เออ เราก็เล่นมุก
เจฟแล้วนะเขาเรียกเจฟว่าอะไรทาง
อืมที่นั่นเขาเรียก
เออ
เออ
เขาเรียกหลัวเจฟูครับผม
อืม
คือคุณแม่คือแซ่ล้อ
อืม
คือคุณแม่ชื่อปานีแซ่ล้อห้ามมาล้อผมนะ เออคุณแม่ปานีแซ่ล้อแต่ว่าคือพอมันเป็นชื่อจีนอ่ะพอมันเป็นล้อมันเป็นแซ่หลัว
เออ
พอหลัวปุ๊บก็เจฟูก็คือเจฟ
เออ
ที่เป็นภาษาไทยแปลว่าเจฟเลยแต่ว่าคือความหมายของคำว่าเจฟูมันคือแบบเหมือนประมาณว่าพี่สะใภ้หรืออะไรอย่าง
เออ
เออก็จะมีความคนจีนก็จะงงทำไมตั้งชื่อตัวเองว่าพี่สะใภ้อะไรแต่ว่าคือว่าเจียฟูอะไรเงี้ยเจียฟู
เดี๋ยว
อ่ะอีกเรื่อง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
พีพี
อ่ะเพลงทำงานได้ดีมากเลยของพีพีเช่นเรื่องเดิม
ครับผม
อ่ะกับผลงานชิ้นนี้เป็นไงฮะเราในฐานะแบบคนแต่งคนทุกอย่างเลย
โอ้ก็ภูมิใจแล้วก็
อืม
จริงๆน้องถ่ายทอดด้วยดีด้วยมันจริง
อืม
เราคุยกันมาเราก็ยังไม่เห็นภาพจนกระทั่งพีพีร้องเรารู้สึกว่าเออมันพีพีจริงๆอ่ะ
อืม อืม
เพลงนี้มันแบบเรารู้สึกว่าเรา accomplish ในการที่เราแต่งเพลงที่แบบเหมาะกับตัวของคนร้อง
อืม
เพราะว่าผมจะชอบโดนด่าว่าแบบแต่งเพลงให้คนตัวเองร้องอย่างเดียวอะไร
อ่า
เราสามารถทำได้เลยเว้ยเราแต่งเพลงที่มันเหมาะกับคนที่เขามาร้องจริงๆได้อะไรเงี้ย
เออ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแล้วเพลงทำงานได้ดีด้วย
เออ
ก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ่อยผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์บ่อยแล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่ต่างจากไวบ์ที่พีพีทำเป็นปกติก็ขอบคุณที่ทำให้โอกาสให้ผมได้สร้างสีสันในงานเพลงของพีพี
อืม อ่า แล้วเราคุยกับเขายังไงฮะถึงได้แบบ moment นี้ออกมาเป็นเพลงู
จริงผมด สัมภาษณ์น้องด้วย
อืม
เรื่องความรักอะไรเงี้ยก็ดูเรื่องความรักเพราะว่าอยากรู้ว่า
อืม อ่า
เราก็ขยี้
เป็นยังไงนะ
เออ
อ๋อเป็นคนเหงาเหงาหน่อย
อืม
แบบผิดหวังบ่อยโอเคโอเคซึ่งก็แบบก็เลยกลายเป็นว่ามาถามพีพีว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบอะไรเงี้ยก็คือเล่ามาเล่ามาก็อ๋อโอเคมันเหมือนแล้วเขาเหมือนเขาพูดอะไรสักอย่างอ่ะพี่เบลใครสักคนพูดว่ามันเหมือนละครเลยนะ
อืม
เนี่ยมันแบบจบแบบคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเส้นเรื่องเดิมอ่ะที่มันยังไงก็จบเหมือนเดิมทุกที
อื
มันก็เลยกลายเป็นเพลงนี้
ชื่อเพลงนี้เราเป็นคนตั้งเลยไหม
กับการ
ใช่ใช่ใช่
ครับเราเป็นคนตั้งเลย
ใช่
กับการที่จะทำเพลงให้ใครคนหนึ่งมันค่อนข้างยากแล้วทำไมเจฟถึง
ยากขนาด
ยากมาก
แบบเอาพีพีเป็นเบอร์หนึ่ง
คนหนึ่ง
คือผม produce ให้คนน้อยมากเพราะว่าผมคือทำอัลบั้มตัวเองด้วยแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบไปโฟกัสงานเพลงอะไรเงี้ยเพราะเวลาเราทำเราก็อยากจะลงไปทำเราไม่แบบให้คนอื่นทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็พีพีเป็นจริงๆเป็นน้องที่น่ารักมากๆแล้วก็เราก็รู้จักมาประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนมี character ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ เหมือนในความที่เขาแบบ strong มากๆแต่เขาก็มีความอ่อนแอภายในอะไรเงี้ยผมอยากจะเล่าส่วนนี้ผมเห็นในสัมภาษณ์หลายๆครั้งอะไรเงี้ยเขามีความ strong แต่ว่าเราอยากจะเล่าในมุมที่เขาอ่อนแอบ้าง
แสดงว่าเราก็ติดตามชีวิตพีพีเหมือนกัน
ก็ติดตามชีวิตพีพีเอ้ยมันดูมันแปลกๆนะ
หมายถึงว่าติดตามผลงานอะไรอะไรอะไร
หลัง
เออ
หลัง
ดูเป็นหลินปิงอะพี่
หลังจากเพลงมาประสบความสำเร็จอย่างดีได้มีโอกาสได้คุยกับน้องไหมครับว่ากับพีพีว่า
ก็จริงๆได้แบบแตะๆบ้างแตะๆบ้างตามงานอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
จริงๆที่ได้รู้ข่าวเรื่องคุณแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบอยากให้กำลังใจก็เลยพิมพ์ไปให้กำลังใจน้องด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบมันยากเพราะว่าโอ้ถ้าเป็นแม่เราผมก็ ทำแบบเขาไม่ไหวผมไม่เข้มแข็งขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาเข้มแข็งแล้วก็เก่งมากจริง
อืม
พอเพลงมาทำงานได้ดีอย่างนี้ติดใจอยากจะเอาซิงเกิลต่อๆไป
นี่ คนอื่น ไปเลย
ให้กับเขาอีกไหมคะ
คนอื่นๆ
ตอนนี้ผมหยุด
หรือว่า
produce ไปก่อนตอนนี้ช่วย
เออ เอาตัวเองก่อนตอนนี้
เดี๋ยว เอาตัวเองก่อน
คือเอาว่าผู้บริหารตามงานผมกลางงาน press con เนี่ยคือ ยุ่งแล้วนะฮะก็คือตอนนี้ทำอัลบั้มตัวเองก่อนรีบทำอัลบั้มตัวเองก่อนแต่ว่า
อ่า
produce อาจจะพักแป๊บหนึ่งก่อนช่วงนี้
Asia Tour ของเราจะมีอยากชวนเขามาเป็น guest ไหม หรือที่เมืองไทยที่
เออในที่
ผมยังไม่
ไปออก
กรุงเทพ
ได้คิดเรื่อง guest แต่ว่าเดี๋ยวรอดู
เอ
อาจจะต้องมีบ้าง
ว่ามีใครบ้างว่ามีใครบ้าง
อ
ที่บ้านเราอาจจะมีบ้างต่างประเทศมีไหม
ครับผม
ลุ้นเนาะลุ้นเนาะ
รุ่นเรา
ต่างประเทศก็อาจจะมีนะครับผมเพราะว่าไหนๆเราไปมี
อ๋อ
Call Me by Fire มาแล้วแล้วก็อาจจะมี
เออ อ่าฮะ
อย่างต่างประเทศนี่ต้องเป็นศิลปินที่เป็นต่าง
แต่ละเมืองเลย
ประเทศ
ชาติหรือ
ใช่ไหมฮะ
นั้นๆหรือว่าประเทศเราหรือยังไง
ว่า
รอดูดีกว่า
เออ
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่ลุ้นนะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่
ไม่หลุดว่ะ
ไอ้หญิง
ยอมหลุด
ไม่หลุดเพราะไม่รู้ไง
อ่ะอีกโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ GDH อ่าฮะที่เราต้องเริ่มถ่ายทำแล้วภาพยนตร์
โปรเจกต์ดีของเรา
GDH ใช่ไหมครับ
เรื่องนี้
เออ
โอ้เรื่องนี้คือ
GDH
โหผมไปเวิร์กช็อปผมแบบ มันเป็น2 ชั่วโมงที่อารมณ์แปรปรวนมากๆ
อ่าฮะ
เป็นการ เวิร์กช็อปที่หนักหน่วงมากๆแล้วก็ในแต่ละครั้งที่เจอแต่ละคนน่ะคือมันมีมวลที่ต่างกันไปแล้วก็บทค่อนข้างยากมาก challenge มากๆในแต่ละช่วงคือมันไม่มีอะไรที่ปล่อยผ่านไปในบทโดยที่มันไม่มีอะไรเลยมันมีทุก beat มันจะมีสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นนะเยอะมากๆโดยที่เราแบบต้องทำการบ้านมันกับมันดีๆมากๆ
ในเรื่องนี้บทนี้เราจะต้องมีฉากที่ต้องโกนหัวหรืออะไรด้วยไหมครับเจฟ
<laughs> อยาก รอดูดีกว่ารอดูดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าแน่นอนมันต้องมีการตัดผมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตัว
รอดู อ่า อืม
appearance อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าในเชิงการแสดงคือผมจะไม่ใช่ตัวผมเองอยู่แล้วผมจะทิ้งเจฟ
อืม
ซาเตอร์ไว้นอกเซตอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย แล้วก็เราจะได้ไม่ judge ตัวเองด้วยว่าเจฟซาเตอร์ทำอย่างนั้นไม่ได้เจฟซาเตอร์ทำอย่างนั้นไม่ได้เจฟซาเตอร์ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบสิ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือไม่ใช่เราละ แล้วก็ทุกอย่างในตอนที่เราไปถ่าย เราก็จะ concentrate กับมันมากๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ
อืม ตอนนี้เริ่มถ่ายทำหรือยังคะเจฟโปรเจกต์นี้
ตอนนี้ เป็นช่วงเวิร์กช็อปอยู่
เวิร์กช็อปอยู่
เวิร์กช็อปอยู่แล้วก็ใกล้จะถ่ายทำแล้วก็จะมีช่วงที่แบบอาจจะมีการเปลี่ยนลุคนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อเหมาะกับตัวของตัวละครด้วย
อืม
แต่ว่าคิวไม่ชนกัน
คิวเออนั่นแหละจะยังไงฮะ
คิวยังไง
ก็ชนกันแหลกลาน
คนเหนื่อยคือใคร
เออ
ผู้จัดการ
ก็ผู้จัดการก็ทุกวันนี้ก็เหนื่อย ส่วนผมก็ยังไม่เหนื่อยตอนนี้เพราะผมไม่รับรู้ ไม่รับรู้ก็ตาราง
อืม
ไปรับรู้ก็เอาข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าในเวลาเดียวกันที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ
อ่า
GDH มีโปรเจกต์ใหญ่อันนึงเข้ามาแทรกที่ไม่ใช่ทั้งตัว ทัวร์อัลบั้ม
ตัว
มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวทุกคนรอเดี๋ยวทุกคนจะได้รับรู้
อันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรอีกเซอร์ไพรส์อีกแล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
โปรเจกต์อีกเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ใช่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 
นะเราอ่ะ
คือจะ launch ออกมาปีนี้หรือว่าปีหน้าคะ
ก็ผมคิดว่าช่วงปีหน้าปีหน้าครับ
ปีหน้า
ปีหน้าโอเคก็คือจะชนทุกโปรเจกต์ก็คือชนกันเลย
ชนกันแหลกลานนะ <laughs> ครับผม
เราแบ่งภาคได้นะ
นะ
เราแบ่ง part ได้นะ
เดี๋ยวผมให้น้องชายผมหน้าคล้ายๆกันอยู่แล้ว
อ่าเหรอ
ผมส่งไปเลย
AI เขาช่วย
ครับ ใช่ครับผม
โอเคนะขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับ
บ
Welcome to Star Society.